มารีวิวมาม่า ของนิชชินครับ อันนี้น่าจะเป็นถุงแรกที่ผม รีวิวมันจะเป็น บะหมี่สำเร็จรูปทงโกสุ นิชชินราเมน แต่ผมแกะต้มเสร็จแล้วนะ มันจะ ยี่ห้อเด็กวิ่งผมว่าเส้นมันอร่อยดี ต้มมาเสร็จแล้ว ถุงก็จะมีงา มีงาครับ มีงาแถม อันนี้ผม นี่จะห่อเลยนะ ผมก็จะมาชิมตามสไตล์ผมนะ ว่ารสชาติเป็นยังไง น้ำ ผมก็ละมุนดีนะ มีความเค็มๆ หอมๆ โอเค แต่เส้นยี่ห้อนี้ผมโอเค การันตีอยู่แล้วว่าเส้นเขาดี อร่อย ก็เผ็ดครับ เป็นกลิ่นงากลิ่นน้ำ แบบละมุนละมุนนิดหนึ่ง ห้องอาจจะสั่นหน่อยนะ มือคนทำสั่น ดูแล้ว โอเคครับ ผมจะมีกี่ดาวเนี่ย เป็นแบบ5ดาวไหม 5ดาว ให้สัก3ดาว เส้นยี่ห้อนี้โอเคอยู่แล้วครับ เหลือแค่รสชาติตารางมันจะมารีวิว ประมาณ ตอนนี้เหลือน่าจะเหลือประมาณ8ซองได้ 7-8 ซอง โอเค ขอบคุณครับ